Hey you nuklengton ได้ยินเสียงนี่ละรู้สึกหิวข้าวขึ้นมาเลยแม่นบ่เดี๋ยวมื้อนี้แอดจะพามากินข้าวเปียกแซ่บๆมีทั้งข้าวเปียกปูและก็ข้าวเปียกปลามื้อนี้พวกเขาคู่ฮัก nuklengton ขอภูมิใจเสนอร้านข้าวเปียกปลาและข้าวเปียกปูปากเซสาขาสามเป็นร้านข้าวเปียกน้อยๆเปิดแอร์เย็นๆบ่ต้องย้านฮ้อนพอแต่มาฮอดนี่แอดกับบุกเข้าครัวเพิ่นเลยเพราะว่ากินหอมแฮงเห็นแต่เส้นข้าวเปียกกับน้ำซุปมันนะก็เป็นตาแซ่บแล้วเป็นตานัวคักทุกคนเอ้ยเพิ่นจะใส่ทั้งซี้นปูลูกซี้นปูไข่นกกระทาแล้วก็โป๊ะหน้าด้วยเจียวหอมๆเห็นแล้วน้ำลายแตกกระบาและมันไผก็ตามที่ไปกินแล้วบอกว่าตามมาจากซ่อง nuklengton ทางห้างจะมีกาแฟและโอวัลตินเย็นๆแถมให้พร้อมข้าวเปียกหนึ่งถ้วยต่อน้ำหนึ่งจอกเด้อแจกฮอดวันเสาร์ที่เก้าเดือนสามนี้เท่านั้นบาทนี้มาเบิ่งอาหารที่แอดสั่งมีทั้งข้าวเปียกปูข้าวเปียกทะเลและก็ข้าวเปียกปลาใหญ่มีเหลืองไก่ก็มีเด้อราคาก็ตามนี้เลยกินในห้องแอร์เย็นๆจัดว่าคุ้มเจใหญ่เฮาเพิ่นเลือกเป็นข้าวเปียกปูน้ำซุปข้นๆเหนียวๆใส่ให้ทั้งไข่นกกระทาลูกซี้นปูซี้นปูและกะตอนเลือดกินนี่นะหอมหอมรสชาติกับแม่นแซ่บนัวดีเลยส่วนถ้วยนี้แม่นของน้องชายแอดเพิ่นเลือกเป็นข้าวเปียกปลาเฉพาะข้าวเปียกนะนะก็ว่าเป็นตาแซ่บแล้วใส่ขนมคู่ลงไปอีกแห้งเป็นตาแซ่บคักบาดนี่นะและเส้นข้าวเปียกฮ้านเพิ่นนี่นะแอดมักแห้งมันจะเป็นแบบนุ่มๆและก็เข้ากันคักกับน้ำซุปเวลาสดคู่กันนะเข้ากันอำลำอำลำละถ้วยนี้แม่นของสุดหล่อเองเด้อข้าวเปียกทะเลใส่มาให้ทั้งกุ้งปลาหมึกลูกซี้นปูไข่นกกระทาและก็ตอนเลือดบอกเลยว่าเป็นตาแซ่บแฮงอีพ่ออีแม่เอ้ยนักเลงเส้นนักเลงตอนทั้งหลายบ่ควรพลาดเด้อถ้ามื้อนี้หิวแล้วแต่บ่ฮู้จะกินหยังดีก็ลองแวะมาซดข้าวเปียกฮ้อนๆอยู่ห้านนี้เบิ่งนะจ๊ะฮ้านข้าวเปียกปลาและข้าวเปียกปูปากเซสาขาสามฮ้านจะเริ่มเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าจนฮอดสี่โมงแลงฮ้านแม่นปิดทุกวันอาทิตย์ส่วนจุดพิกัดแม่นอยู่แคมทางไงติดปากหอมหกบ้านสีดำดวนซอกบ่ยากดอกทุกคนอยู่ข้างๆโรงเรียนประถมนิรดาเลยจ้า